เมืองระยองยามค่ำคืนเงียบสงัดราวกับซ่อนความลับถนนเปียกชื้นจากฝนตกหนักเมื่อครู่กลิ่นดินโคลนผสมกลิ่นน้ำมันจากท่าเรือลอยมาแสงนีออนจากตึกสูงสั่นไหวสะท้อนบนผิวน้ำณัชชานั่งตัวสั่นในห้องเล็กมืดสลัวเธอเป็นเพียงภารโรงสาวในบริษัทเทคโนโลยีมือหยาบกร้านกำเอกสารแน่นจนยับเอกสารนั้นคือสัญญามูลค่าหลายล้านดอลลาร์หัวใจเธอเต้นแรงราวกลองรบเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างดังหวีดหวิวเธอมองเงาตัวเองในกระจกแตกร้าวใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความกลัวเมื่อวานนี้เธอได้ยินบทสนทนาลับในห้องประชุมชั้นบนสุดของตึกประวิทย์ CEO หนุ่มหล่อพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเขาคุยกับทนายความหุ้นส่วนชื่อวรวิทย์ทั้งสองวางแผนบางอย่างที่มืดดำณัชชารู้ว่าเธอไม่ควรอยู่ที่นั่นแต่ความอยากรู้ดึงเธอให้แอบฟังคำว่ากำจัดลอยเข้าหูเธอหัวใจเธอเกือบหยุดเมื่อได้ยินชื่อนั้นคือลลิตาเพื่อนสนิทของเธอลลิตาหายตัวไปเมื่อ3 วันก่อนไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหนณัชชาคิดถึงลลิตาทุกคืนที่เงียบงันกลิ่นน้ำหอมของลลิตายังติดอยู่ในใจภาพรอยยิ้มของเพื่อนผุดขึ้นมาแต่ความกลัวกลบทุกความทรงจำสัญญาในมือเธอเกี่ยวข้องกับลลิตามันเป็นสัญญาการโอนหุ้นลึกลับตัวเลขในนั้นมากเกินจินตน หากรณัชชาไม่เข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่รู้ว่ามันซ่อนความชั่วร้ายเสียงฝีเท้าดังก้องจากโถงทางเดินใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเธอซ่อนเอกสารใต้เสื้อตัวเก่าเหงื่อเย็นไหลลงหลังคอของเธอประตูห้องเล็กถูกเคาะดัง3 ครั้งณัชชาอยู่หรือไม่เสียงทุ้มดังมาเป็นเสียงของวรวิทย์ทนายความเจ้าเล่ห์น้ำเสียงนั้นราวกับงูรัดใจเธอณัชชากลั้นหายใจจนปอดแสบร้อนเธอรู้ว่าเขามาเพื่อสัญญานั้นมือสั่นขณะจับลูกบิดประตูภาพลลิตายิ้มอยู่ในหัวเธอเธอต้องปกป้องความลับนี้ไว้แต่ความกลัวทำให้ขาเธอสั่นประตูเปิดออกช้าๆเสียงดังเอี้ยดวนวิทย์ยืนอย อูด้วยรอยยิ้มเย็นชาสูทสีดำของเขาดูขัดกับแสงจันทร์สัญญาอยู่ที่เธอใช่ไหม เขาถามน้ำเสียงนั้นราวมีดกรีดอากาศณัชชาถอยหลังจนชนผนังเย็นกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อจากพื้นลอยมาเธอรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกรงวรวิทย์ก้าวเข้ามาใกล้ชิดเกินไปลมหายใจเขามีกลิ่นบุหรี่จางๆอย่าทำให้เรื่องมันยากเขากล่าวมือใหญ่ของเขายื่นมาหาเธอณัชชากัดฟันแน่นจนเจ็บกรามเธอจะไม่ยอมให้เขาคว้าสัญญาในเสี้ยววินาที เธอตัดสินใจแล้วมือฉีกสัญญาจนเป็นเสียงเล็กๆกระดาษปลิวว่อนราวหิมะในห้องวรวิทย์ตาโตด้วยความตื่นตระหนกเธอทำอะไรลงไป เขาตะโกนเสียงนั้นดังก้องในหูของเธอณัชชารู้สึกถึงพลังที่พุ่งขึ้นแต่ความกลัวยังคงกอดรัดใจวรวิทย์คว้าแขนเธอแรงจนช้ำเธอจะเสียใจที่ทำแบบนี้เขาขู่กลิ่นน้ำหอมราคาแพงของเขาคลุ้งณัชชาดิ้นรนแต่เขาแข็งแรงเกินทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นวรวิทย์หยุดชะงักแล้วปล่อยเธอเขาควักโทรศัพท์จากกระเป๋าสูทประวิทย์เกิดปัญหาแล้วเขาพูดน้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อยด้วยความโกรธณัชชาใช้โอกาสนั้นวิ่งหนีเท้าเธอสัมผัสพื้นเย็นของโถงเสียงหัวใจเต้นดังกลบทุกอย่างเธอวิ่งผ่านประตูกระจกที่แตกลมทะเลเค็มพัดเข้าหน้าเธอเมืองระยองตอนนี้มือ ดามิดเงียบสงบแต่ใจเธอเต็มไปด้วยพายุรุนแรงเธอซ่อนตัวในตรอกเล็กมืดมิดกลิ่นขยะเน่าคลุ้งในจมูกเธอเสียงสุนัขเห่าดังจากไกลๆณัชชานั่งยองๆหลังถังขยะเก่ามือกุมหน้าอกที่เจ็บจากความกลัวสัญญานั้นถูกทำลายไปแล้วแต่ความลับยังคงอยู่ในใจลลิตาหายไปเพราะเหตุผลใดณัชชารู้สึกถึงเงามืดตามหลังเหมือนมีคนซ่อนอยู่ในความมืดเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิดบางอย่างในสัญญานั้นน่าสะพรึงกลัวมันเชื่อมโยงกับการหายไปของลลิตาณัชชานึกถึงวันที่ลลิตาหัวเราะเสียงหัวเราะนั้นดังก้องในหูแต่ตอนนี้มีเพียงความเงียบเธอรู้ว่าเธอ ต้องหาคำตอบประวิทย์และวรวิทย์วางแผนอะไรทำไมสัญญานั้นสำคัญนักหนากลิ่นน้ำมันจากท่าเรือยังคงลอยมาแสงจันทร์สาดส่องตรอกเล็กๆณัชชารู้สึกถึงความหนาวเย็นผิวเธอสัมผัสอากาศที่ชื้นเธอต้องหนีให้พ้นจากที่นี่แต่หนีไปไหนในเมืองนี้ทุกมุมเหมือนซ่อนอันตรายไว้เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอีกณัชชากลั้นหายใจจนปอดแสบเงาดำปรากฏที่ปากตรอกเล็กร่างนั้นสูงใหญ่ราวภูเขามืดณัชชาฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่น้ำเสียงนั้นคือประวิทย์ CEO ใจเธอหยุดเต้นในเสี้ยววินาทีเขารู้ว่าเธอรู้ความลับแล้วมือเธอกำปั้นแน่นจนเจ็บเธอต้องหาทางเอาตัวรอดแต่ละ ห้างกายเธอแข็งทื่อราวน้ำแข็งแสงไฟจากท่าเรือส่องมาไกลๆมันส่องให้เห็นเงาของประวิทย์ในมือเขาถือบางอย่างวาววับมันคือมีดที่สะท้อนแสงจันทร์ณัชชารู้สึกถึงความตายใกล้เข้ามากลิ่นเลือดจางๆลอยในอากาศหรือนั่นเป็นเพียงจินตนาการเธอไม่แน่ใจอะไรอีกต่อไปหัวใจเต้นแรงราวจะแตกสลายประวิทย์ก้าวเข้ามาใกล้ชิดยิ่งขึ้นอย่าขยับณัชชาเขากล่าวช้าๆน้ำเสียงนั้นเย็นเยียบราวน้ำแข็งณัชชารู้ว่าเวลาของเธอน้อยลงเธอต้องทำอะไรสักอย่างเดียวนี้มือควานหาอะไรในความมืดนิ้วสัมผัสก้อนหินเย็นในตรอกมันหนักพอที่จะใช้ป้องกันตัวแต่จะเพียงพอ นาอาสู้เขาไหมเสียงฝีเท้าของเขาดังชัดเจนใจเธอเต้นเร็วราวพายุหมุนณัชชากำก้อนหินแน่นในมือเธอพร้อมเผชิญหน้ากับความมืดแต่ความลับที่ลลิตาทิ้งไว้มันยังคงวงเวียนในใจเธอสัญญานั้นพูดถึงอะไรกันแน่ทำไมต้องกำจัดเพื่อนของเธอเมืองระยองเงียบสงัดในยามค่ำแต่ความลับกำลังจะถูกเปิดเผยณัชชารู้ว่าเธอต้องมีชีวิตเพื่อหาความจริงให้ลลิตาก้อนหินในมือหนักอึ้งราวโชคชะตาประวิทย์ยิ้มในความมืดที่หนาแน่นเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเขากล่าวน้ำเสียงนั้นทำให้เลือดเย็นลงณัชชารู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบเรื่องราวนี้ยังคงต้องดำเนินต่อความจริงรออยู่ใน เงามืด กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนจมูกลอยฟุ้งในโถงตึกระฟ้า แสงไฟนีออนสั่นไหวสะท้อนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ นางสาวพรทิพย์เดินช้าๆถือไม้กวาดเก่าๆมือหยาบกร้านของเธอกำด้ามไม้แน่นจนข้อนิ้วซีด ทุกคืนเธอวงเวียนในเงามืดของตึกนี้ เสียงรองเท้าส้นเตี้ยกระทบพื้นดังก้องในความเงียบ แต่คืนนี้อากาศหนักอึ้งเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ พรทิพย์หยุดชะงักหน้าห้องประชุมชั้นบนสุด ประตูไม้โอ๊กหนาที่ยังปิดสนิท แต่มีแสงลอดออกจากรอยแยกใต้ประตู เสียงกระซิบดังแผ่วจากข้างในหยุดแล้วเริ่มใหม่ ใจของเธอเต้นแรงขึ้นรู้สึกถึงอันตราย พรทิพย์วางไม้กวาดพิงกำแพงอย่างระวัง มือสั่นเล็กน้อยเมื่อแตะที่ลูกบิดเย็นเยียบ เธอผลักประตูเบาๆมันเปิดออกโดยไร้เสียง ห้องประชุมกว้างขวางกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมา โต๊ะยาวาววับสะท้อนแสงจันทร์จากหน้าต่าง เงาคนสามคนนั่งอยู่มองมาที่เธอทันที คุณมาทำอะไรที่นี่ เสียงCEO ดังเข้ม นายวิชัยชายร่างใหญ่ในชุดสูทสีเข้ม ตาของเขาวาวโรดราวกับเสือจ้องเหยื่อ พรทิพย์ตัวแข็งทื่อรู้สึกเหมือนถูกจับได้ ฉันแค่มาทำความสะอาดค่ะเธอตอบเสียงสั่น ทนายหญิงข้างนายวิชัยขมวดคิ้วมองเธอ นางสาวลลิตาผมเรียบกริบใส่แว่นตากรอบทอง ทำความสะอาดตอน 2:00 คุณแน่ใจหรือ คำถามนั้นคมกริบเหมือนใบมีดตัดอากาศ พรทิพย์กลืนน้ำลายรู้สึกเหงื่อซึมที่หลัง บนโต๊ะมีเอกสารกองหนึ่งกระจัดกระจาย สัญญาที่ฉีกขาดครึ่งหนึ่งนอนนิ่งอยู่ หมึกแดงเปื้อนขอบกระดาษเหมือนคราบเลือด พรทิพย์เหลือบมองรู้สึกหนาวในกระดูกสันหลัง คุณเห็นอะไร นายวิชัยถามเสียงต่ำน่ากลัว ไม่มีอะไรค่ะเธอตอบเร็วเกินไป ลลิตายกมือขึ้นหยิบกระดาษฉีกขาดนั้น สัญญานี้คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร พรทิพย์ส่ายหน้าแต่ใจเต้นเหมือนกลองรัว เธอเคยได้ยินข่าวลือในหมู่ภารโรง สัญญามูลค่าหลายล้านที่ทุกคนพูดถึง มันเกี่ยวกับที่ดินผืนใหญ่ใจกลางเมือง แต่มีบางอย่างผิดปกติในเอกสารนั้น ชื่อที่ปรากฏไม่ใช่ของบริษัทอย่างที่ควร ชื่อนั้นเป็นชื่อของคนตาย พรทิพย์จำได้เธอเคยเห็นชื่อนั้นในข่าว นายสมชายเจ้าของที่ดินที่ถูกฆ่าตาย คดีปิดเงียบไม่มีใครถูกจับกุม คุณรู้มากเกินไปแล้วลลิตากล่าวเย็นชา นายวิชัยลุกขึ้นเดินมาหาเธอช้าๆ รองเท้าหนังเงาวับของเขาดังก้องทุกย่างก้าว พรทิพย์ถอยหลังจนหลังชนประตูไม้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะรู้ เธอร้องออกมา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออก นายวิชัยยิ้มแต่ตาไม่ยิ้มตาม ไม่มีใครตั้งใจหรอกแต่คุณเลือกผิด ลลิตาหยิบโทรศัพท์กดอะไรบางอย่างอย่างรวดเร็ว เราจะจัดการเรื่องนี้ เธอกล่าวโดยไม่มอง พรทิพย์รู้สึกเหมือนพื้นดินหายไปใต้เท้า เธอต้องหนีแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างดังเหมือนเสียงร้อง กลิ่นฝุ่นในอากาศผสมกับความกลัวของเธอ แล้วบางอย่างบนโต๊ะดึงดูดสายตาเธอ กุญแจรถเก่าๆวางอยู่ข้างเอกสาร มันดูไม่เข้ากับห้องประชุมหรูหรานี้ พรทิพย์จำได้มันเหมือนกุญแจของนายสมชาย ข่าวเคยลงรูปกุญแจนี้ในที่เกิดเหตุ ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ใจของเธอเต้นเร็วกว่าเดิมคำถามผุดเต็มสมอง นายวิชัยสังเกตสายตาเธอหยิบกุญแจนั้นขึ้น ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเขากล่าวยิ้มยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นทำให้พรทิพย์ขนลุกลลิตาวางโทรศัพท์ลงมองเธอด้วยตาเย็นเยียบ คุณควรกลับไปทำงานของคุณเธอกล่าว แต่คำพูดนั้นเหมือนคำขู่มากกว่าคำสั่ง พรทิพย์พยักหน้าหมุนตัวกลับอย่างรวดเร็ว ประตูปิดดังปังเมื่อเธอวิ่งออกมา โถงทางเดินมืดมิดยิ่งกว่าตอนแรก แสงนีออนกระพริบเหมือนเตือนภัยบางอย่าง พรทิพย์คว้าไม้กวาดวิ่งลงบันไดฉุกเฉิน เสียงฝีเท้าของเธอสะท้อนในช่องบันไดแคบ ใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกแต่เธอไม่หยุด เธอรู้ว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ กุญแจนั้นสัญญานั้นชื่อของคนตาย ทุกอย่างเชื่อมโยงกันในความมืด พรทิพย์ผลักประตูชั้นล่างออกไป ลมเย็นยามดึกพัดผ่านหน้าเธออย่างแรง กลิ่นขยะจากถนนลอยมาในอากาศ เธอหันกลับมองตึกระฟ้าสูงตระหง่าน หน้าต่างชั้นบนสุดยังสว่างอยู่ เงาคนยืนมองลงมาเหมือนรู้ว่าเธออยู่ไหน พรทิพย์วิ่งต่อไปในซอยมืดมิด รองเท้าส้นเตี้ยเกือบสะดุดก้อนหิน เธอต้องหาที่ปลอดภัยต้องคิดให้ออก สัญญานั้นเกี่ยวข้องกับการตายของนายสมชาย แต่ทำไม CEO ถึงมีกุญแจของเขา และทนายความคนนั้นรู้มากแค่ไหน พรทิพย์หยุดหอบหายใจหลังกำแพงเก่า กลิ่นน้ำเน่าในท่อระบายน้ำฉุนจมูก มือของเธอกำไม้กวาดแน่นเหมือนอาวุธ เธอไม่ใช่แค่ภารโรงธรรมดาอีกต่อไป เธอรู้ความลับที่ไม่ควรรู้ และความลับนั้นอาจฆ่าเธอได้ แสงไฟจากถนนส่องมาที่ซอยมืด เงาคนเดินผ่านไปมาในระยะไกล พรทิพย์รู้สึกเหมือนถูกตามล่า ทุกเสียงดังเหมือนภัยคุกคามที่ใกล้เข้ามา เธอต้องหาทางออกจากฝันร้ายนี้ แต่ยิ่งเธอวิ่งยิ่งรู้สึกเหมือนติดกับ สัญญานั้นกุญแจนั้น และชื่อของคนตาย ทุกอย่างวนอยู่ในหัวเธอไม่หยุด พรทิพย์ตัดสินใจเธอจะไม่เงียบ เธอจะสู้เพื่อความจริงที่ซ่อนอยู่ แต่ก่อนอื่นเธอต้องรอดคืนนี้ให้ได้ แสงจันทร์ส่องลงมาบนถนนว่างเปล่า เงาของเธอยาวเหยียดเหมือนผีหลอกหลอน พรทิพย์ก้าวเดินต่อไปในความมืด หัวใจเต้นแรงแต่ความกลัวเริ่มจางลง เธอจะค้นหาความจริงไม่ว่าจะเกิดอะไร และคืนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนจมูกลอยฟุ้งในโถงตึกระฟ้า แสงไฟนีออนสว่างจ้าสะท้อนพื้นหินอ่อนเงาวับ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังก้องในความเงียบ นางสาวลัดดาภารโรงสาวยืนตัวสั่นหน้าห้องประชุม มือกำสัญญากระดาษแน่นใจเต้นแรงราวกลองรบ ประตูไม้โอ๊กหนักอึ้งเปิดออกช้าๆเผยเงาคน CEO คุณธนัทสุดเนียบนั่งหัวโต๊ะ ทนายความสามคนใบหน้าซีดมองหน้ากัน หุ้นส่วนบริษัทตื่นตระหนกกระซิบกันเบาๆ ลัดดาก้าวเข้าไปขาแข็งราวติดกาว ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนเหยื่อในกรง สัญญานี้เธอพูดเสียงสั่นแต่ชัดเจน ฉันไม่เซ็นมือฉีกกระดาษขาดดังชัว เศษกระดาษปลิวว่อนตกลงพื้นเหมือนหิมะ ธนัทลุกพรวดหน้าแดงก่ำด้วยโทสะ เธอรู้ไหมว่าทำอะไรลงไปเขาตะโกน ทนายคนหนึ่งคว้าโทรศัพท์มือสั่นระริก ลัดดายิ้มเยาะมองตาธนัทไม่ลดละ ฉันรู้ทุกอย่างเธอพูดใจกล้าเกินตัว ความลับของนายซ่อนอยู่ในตู้เซฟ ห้องประชุมเงียบกริบหายใจแทบไม่ลง กลิ่นน้ำหอมราคาแพงผสมกลิ่นเหงื่อตื่นตระหนก ธนัทกำหมัดแน่นข้อนิ้วขาวซีด แกพูดอะไรเสียงเขาต่ำลงน่ากลัว ลัดดาก้าวถอยหลังเท้าสะดุดพรมหนา ภาพจากเมื่อคืนแวบเข้ามาในหัว ตู้เซฟในห้องทำงานเปิดทิ้งไว้ เอกสารลับตัวเลขเงินมหาศาล ชื่อคนตายคุณสรัญญาเลขานุการสาว ลัดดาเห็นมันทั้งหมดคืนนั้นในเงามืด เธอซ่อนตัวหลังม่านใจเต้นระทึก ธนัทสั่งฆ่าเธอเพราะรู้มากเกิน ลัดดากลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงยิ่งขึ้น สรุญญารู้ความจริงเธอพูด เสียงดังฟังชัด นายเลยกำจัดเธอคำพูดเหมือนระเบิด ทนายคนหนึ่งลุกพรวดเก้าอี้ล้มดังโครม หยุดพูดเดี๋ยวนี้เขาตะโกนหน้าเสีย ลัดดาไม่หยุดเธอคาคาร่า นายฆ่าเธอเพราะกลัวความลับรั่ว ธนัทก้าวเข้ามามือคว้าแขนเธอ เงียบเขาตะโกนเส้นเลือดปูด ลัดดาสะบัดแขนหลุดหัวใจเต้นแรง ฉันมีหลักฐานเธอพูดเสียงมั่นคง กล้องวงจรปิดคืนนั้นในห้องนาย ใบหน้าธนัทซีดเผือดตาค้างเหมือนผี หุ้นส่วนคนหนึ่งร้องออกมาเสียงหลง เป็นไปไม่ได้เสียงนั้นสั่นสถาน ลัดดาก้าวถอยหลังมองหาทางหนี ประตูอยู่ไกลเกินทางออกถูกปิด กลิ่นควันบุหรี่เก่าลอยจากสุธนัท แสงไฟนีออนสั่นไหวสะท้อนความตึงเครียด แกโกหกธนัทตะโกนเดินเข้ามาใกล้ ลัดดาหลบหลังโต๊ะมือคว้าเก้าอี้ ฉันเห็นทุกอย่างเธอพูดเสียงไม่สั่น นายสั่งให้รถชนสรุญญาคำพูดหนักแน่น ทนายคนหนึ่งล้มลงหมดสติคาเก้าอี้ เสียงกรีดร้องดังลั่นห้องแตกตื่น ลัดดาวิ่งไปที่ประตูมือสั่นขณะจับลูกบิด ธนัทคว้าโทรศัพท์กดอย่างรวดเร็ว หยุดมัน เขาสั่งเสียงดังราวฟ้าผ่า ลัดดาเปิดประตูวิ่งออกไปในโถง รองเท้าส้นเตี้ยดังก้องบนพื้นหินอ่อน ลิฟต์อยู่สุดทางเดินไฟกระพริบช้าๆ กลิ่นเหงื่อและความกลัวติดตามเธอมา เสียงฝีเท้าดังตามหลังหนักแน่นและรวดเร็ว ลัดดากดปุ่มลิฟต์นิ้วสั่นระริก ประตูลิฟต์เปิดออกเธอกระโจนเข้าไป ธนัทปรากฏตัวที่โถงมองเธอด้วยตาแดงก่ำ แกหนีไม่พ้นเสียงเขาดังลั่น ประตูลิฟต์ปิดลงช้าๆราวฝันร้าย ลัดดากดชั้นล่างหายใจถี่และเร็ว หัวใจเต้นแรงราวกลองกลัวจนตัวสั่น เธอรู้มากเกินไปชีวิตอยู่ในอันตราย ลิฟต์เคลื่อนตัวลงเสียงดังครืดคราด กลิ่นพลาสติกเก่าๆลอยในอากาศ แสงไฟในลิฟต์สลัวสะท้อนใบหน้าเธอ เงาตัวเองในกระจกดูหวาดกลัว ลัดดาคิดถึงสรุญญาเพื่อนที่ตายไป น้ำตาคลอเบ้าความโกรธเดือดพล่าน ฉันจะไม่ยอมเธอพึมพำเสียงแน่วแน่ ลิฟต์หยุดลงชั้นล่างปรากฏขึ้น ประตูเปิดออกแสงแดดสาดส่อง ลัดดาก้าวออกมามองไปรอบตัว รถยนต์สีดำจอดรอหน้าตึกระฟ้า ชายชุดดำยืนพิงรถมองเธอตรงๆ หัวใจเธอหยุดเต้นเขาคือมือสังหาร ลัดดาเสียงเขานิ่งเรียกชื่อเธอ เธอก้าวถอยหลังขาสั่นราวใบไม้ อย่ามาใกล้เธอตะโกนเสียงสั่น ชายชุดดำยิ้มเยาะเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นยางรถยนต์ลอยมาฉุนจมูก แสงแดดร้อนระอุผิวเธอชื้นเหงื่อ ลัดดาวิ่งหนีไปทางตรอกแคบ เสียงฝีเท้าดังตามหนักแน่นและไกล หัวใจเต้นแรงราวแต่กลัวสุดขีด ตรอกมืดและชื้นกลิ่นขยะเหม็นคลัก เธอหลบหลังถังขยะหายใจแทบไม่ไหว เสียงฝีเท้าชายชุดดำดังใกล้เข้ามา ลัดดากำหมัดแน่นคิดถึงสรุญญา ฉันต้องรอดเธอพูดเสียงกระซิบ เงาดำปรากฏขึ้นตรงปากทางตรอก แสงแดดส่องไม่ถึงใบหน้าเขาไม่ชัด ลัดดาหยุดหายใจกลัวจนตัวแข็ง ชายชุดดำหยุดเดินมองไปรอบๆ ออกมาเดี๋ยวนี้เสียงเขาดังนิ่ง ลัดดาคลานเงียบๆไปหลังถังขยะ หัวใจเต้นแรงราวระเบิดกลัวถูกจับ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นใกล้ตัวเธอ ชายชุดดำคว้าโทรศัพท์คุยเสียงต่ำ เจอมันยังเสียงธนัทดังลอดมา ลัดดากลั้นหายใจมือปิดปากแน่น ยังชายชุดดำตอบเดินห่างออกไป ลัดดาถอนหายใจตัวสั่นระริก เธอลุกขึ้นช้าๆมองไปรอบตัว ตรอกว่างเปล่าแล้วแต่ใจยังหวาดกลัว แสงแดดลอดผ่านตึกส่องใบหน้าเธอ ลัดดาก้าวเดินออกไปยังถนนใหญ่ รถยนต์ขับผ่านไปเสียงดังวุ่นวาย กลิ่นควันไอเสียลอยคล้าในอากาศ เธอมองไปข้างหลังกลัวเขาจะมา หัวใจยังเต้นแรงความลับหนักอึ้ง สรุญญาตายเพราะรู้ความจริงของธนัท ลัดดารู้มากเกินไปเธอคือเป้าหมาย ถนนวุ่นวายผู้คนเดินขวักไขว่ เธอผสมกลมกลืนไปใจยังระแวง เสียงแตรรถดังลั่นหูเธออื้ออึง ลัดดาเดินเร็วขึ้นมุ่งหน้าไปสถานี รถไฟฟ้าคือทางรอดหนีจากอันตราย เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นตัวสั่นเล็กน้อย ข้อความจากสรุญญายังอยู่ในเครื่อง ระวังตัวด้วยลัดดาเขารู้แล้ว น้ำตาไหลลงมาความกลัวท่วมท้น ลัดดากดโทรศัพท์มองหาความช่วยเหลือ ตำรวจครับ เธอพูดเสียงสั่นเครือ ผมมีหลักฐานการฆาตกรรมเธอกระซิบ สายเงียบไปชั่วขณะหัวใจเธอหยุด อยู่ที่ไหนเสียงตำรวจดังมา ลัดดามองไปรอบๆความหวังเริ่มก่อ ผมกำลังไปเสียงนั้นให้ความมั่นใจ ลัดดายืนรอมือกำโทรศัพท์แน่น แสงแดดร้อนระอุเหงื่อไหลลงหน้า เสียงฝีเท้าดังใกล้ใจเธอเต้นแรง ชายชุดดำปรากฏขึ้นมองเธอตรงๆ ลัดดาหยุดหายใจกลัวจนตัวสั่น พบตัวแล้วเขาพูดยิ้มเยาะ โทรศัพท์หล่นจากมือแตกดังป๊อ ลัดดาวิ่งหนีอีกครั้งขาสั่นระริก ตรอกแคบข้างหน้าคือทางรอดสุดท้าย เสียงฝีเท้าดังตามใกล้เข้ามาทุกที หัวใจเต้นแรงราวแต่ความตายใกล้เข้ามา เมืองระยองยามรุ่งสางเต็มไปด้วยหมอกหนักลิ่นน้ำเค็มจากทะเลลอยอวนในอากาศเสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องไม่หยุดยั้งถนนเปียกชื้นสะท้อนแสงแรกของวันณัชชาซ่อนตัวในโกดังร้างริมน้ำเหงื่อเย็นไหลลงหน้าผากของเธอมือกำก้อนหินจนข้อนิ้วขาวซีดหัวใจเต้นแรงราวจะหลุดจากอกประวิทย์ยังคงตามล่าเธอไม่หยุดมีดในมือเขาสะท้อนแสงจันทร์เมื่อคืนแต่ตอนนี้แสงแดดสาดส่องเงาเมื่อณัชชารู้ว่าเธอหนีไม่พ้นนานกลิ่นน้ำมันเครื่องเก่าคลุ้งในโกดังพื้นคอนกรีตเย็นสัมผัสเท้าเปลือยของเทโอเธอนึกถึงลลิตาที่ยังไร้ร่องรอยความลับในสัญญานั้นยังไม่กระจ่างมันเกี่ยว โยข้องกับการตายของเพื่อนหรือลลิตายังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งเสียงฝีเท้าดังก้องจากด้านนอกณัชชากลั้นหายใจจนปอดร้อนเผาเงาดำปรากฏที่ประตูโกดังเก่าแต่ไม่ใช่ประวิทย์ที่ยืนอยู่ที่นั่นเป็นวรวิทย์ทนายความด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์สูทของเขายับย่นราวผ่านศึกมาณัชชาเกมนี้ต้องจบแล้วเขากล่าวน้ำเสียงนั้นเย็นเยียบราวน้ำแข็งณัชชารู้สึกถึงกับดักที่รัดแน่นเธอถอยหลังจนชนลังไม้ผุกลิ่นไม้เน่าผสมกลิ่นสนิมลอยมาวรวิทย์ก้าวเข้ามาด้วยท่าทีมั่นใจในมือเขาถือสมุดบันทึกเล็กๆเธอคิดว่าเธอรู้ทุกอย่างใช่ไหมเขาถามรอยยิ้มของเขาทำให้ใจเธอสั่นณัชชานึกถึงสัญญาที่ฉีกทิ้งกระดาษที่ปลิวว่อนในห้องมืดมันซ่อนความลับอะไรไว้กันแน่รวิทย์เปิดสมุดบันทึกช้าๆแสงแดดส่องหน้าเขาดูซีดเซียวลลิตาไม่ใช่คนที่เธอคิดเขากล่าวคำพูดนั้นราวฟ้าผ่ากลางใจณัชชาตัวแข็งราวถูกแช่แข็งลลิตาเพื่อนสนิทที่เธอรักน้ำหอมกลิ่นดอกมะลิของลลิตารอยยิ้มที่เคยอบอุ่นหัวใจเทโอทั้งหมดนั้นเป็นเพียงภาพลวงตารวิทย์โยนสมุดบันทึกให้เทโอมันตกลงพื้นดังตุบเบาๆฝุ่นในโกดังลอยฟุ้งเมื่อมันกระทบณัชชาคุกเข่าลงหยิบสมุดนั้นมือสั่นขณะเปิดหน้าหนึ่งภาพถ่ายเก่าติดอยู่บนกระดาษเป็นลลิตายิ้มอยู่ ณข้างประวิทย์ทั้งสองดูสนิทสนมเกินเพื่อนหัวใจณัชชาแตกสลายในเสี้ยววินาทีลลิตาคือหุ้นส่วนเงาของเราวรวิทย์พูดน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความสัจณัชชามองภาพถ่ายด้วยตาเบลอน้ำตาไหลลงแก้มโดยไม่รู้ตัวกลิ่นหมึกเก่าจากสมุดลอยมาลลิตาไม่เคยบอกอะไรเกี่ยวกับบริษัทเธอแสร้งเป็นเพียงพนักงานธรรมดาแต่ภาพนี้บอกเล่าเรื่องราวที่ต่างณัชชารู้สึกถึงการทรยศที่หนักหนาเพื่อนที่เธอปกป้องด้วยชีวิตอาจเป็นส่วนหนึ่งของความชั่วร้ายวรวิทย์หัวเราะเบาๆในลำคอสัญญานั้นเป็นของลลิตาเขากล่าวเธอฉีกมันต่อหน้าโอกาสของเราณัชชารู้สึกโลกโหม อุ่นรอบตัวเทโอทุกอย่างที่เธอเชื่อเริ่มพังทลายลลิตาคือคนที่วางแผนทุกอย่างหรือเธอถูกหลอกให้เชื่อเช่นนั้นเสียงคลื่นจากทะเลดังก้องอีกครั้งมันราวกับเยาะเย้ยความโง่เขลาของเทโอณัชชากำสมุดแน่นจนกระดาษยับลลิตาอยู่ไหนเธอตะโกนถามน้ำเสียงสั่นด้วยความโกรธและเจ็บวรวิทย์ยักไหล่ราวไม่สนใจบางทีเธออาจตายไปแล้ว เขากล่าวคำพูดนั้นแทงใจเธอราวมีดแต่แล้วเสียงดังสนั่นจากด้านนอกประตูโกดังถูกเตะจนพังลงฝุ่นและเศษไม้ปลิวว่อนในอากาศร่างของประวิทย์ปรากฏในแสงแดดในมือเขายังคงถือมีดเล่มเดิมแต่ตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกวรวิทย์เธออยู่ที่นี่จริงๆเขาตะโกนน้ำเสียงนั้นไม่ใช่ของนักล่ามันเต็มไปด้วยความกลัวที่แท้จริงณัชชามองทั้งสองด้วยความสับสนบางอย่างในโกดังนี้กำลังเปลี่ยนไปกลิ่นควันจางๆลอยมาจากไหนสักแห่งไฟเล็กๆเริ่มลุกไหม้ที่มุมโกดังควันพวยพุ่งราวมังกรที่ตื่นขึ้นณัชชารู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกมาพวกคุณทำอะไรไว้ เธอตะโกนวรวิทย์และประวิทย์มองหน้ากันใบหน้าทั้งสองเต็มไปด้วยความลับนี่ไม่ใช่แค่เรื่องสัญญาประวิทย์พูดน้ำเสียงเขาสั่นราวใบไม้ในพายุณัชชารู้สึกถึงอันตรายที่ใหญ่กว่าไฟลุกลามเร็วราวความโกรธของเทโอกลิ่นควันหนาทำให้หายใจลำบากเธอต้องหนีจากโกดังนี้เดี๋ยวนี้แต่สมุดในมือยังคงรั้งเธอไว้มันซ่อนความจริงที่เธอต้องรู้ลลิตาคือผู้ทรยศหรือเหยื่อกันแน่ณัชชาวิ่งผ่านควันที่หนาทึบเท้าสัมผัสพื้นร้อนราวเตาไฟเสียงไม้แตกดังสนั่นรอบตัวเทโอประวิทย์และวรวิทย์ตะโกนเรียกชื่อเทโอแต่เธอไม่หยุดเพื่อฟังคำโกหกลมทะเลพัดควันเข้าปอดของเทโอแสงแดดด้านนอกดูห่างไกลเกินเอื้อมณัชชาสะดุดล้มลงบนพื้นคอนกรีตสมุดบันทึกหลุดจากมือของเทโอภาพถ่ายของลลิตากระเด็นออกมาในภาพนั้นมีคนที่สามยิ้มอยู่ใบหน้าคนนั้นทำให้ใจเธอหยุดเป็นผู้หญิงที่เธอรู้จักดีไม่ใช่แค่ลลิตาที่ซ่อนความลับผู้หญิงคนนี้คือคนใกล้ตัวณัชชาเธอคือแม่ของณัชชาเองหัวใจเธอแตกสลายราวแก้วร่วงแม่ของเธอรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกหรือแม่คือผู้บงการทุกอย่างควันหนาทำให้ตาเธอแสบร้อนเสียงไฟลุกลามดังใกล้เข้ามาณัชชาคว้าภาพถ่ายนั้นไว้แน่นเธอต้องมีชีวิตเพื่อค้นหาความจริงประวิทย์วิ่งเข้ามาคว้าแขนเทโอยานี้ ณัชชามันสายเกินไปน้ำเสียงเขาดูสิ้นหวังและโกรธแต่ณัชชาดิ้นรนจนหลุดจากเขาเธอวิ่งออกจากโกดังที่กำลังไหม้ลมทะเลพัดหน้าเธอราวคำสาปเมืองระยองตอนนี้ดูแปลกตาทุกมุมซ่อนความลับที่มืดมิดณัชชารู้ว่าเรื่องนี้ไม่จบแม่ของเธอเกี่ยวข้องอย่างไรกันลลิตายังมีชีวิตหรือตายไปแล้วสัญญานั้นคือกุญแจของอะไรควันจากโกดังลอยฟุ้งในอากาศเสียงไซเรนตำรวจดังจากไกลๆณัชชากำภาพถ่ายจนมือสั่นเธอรู้ว่าเธอถูกหลอกมาโดยตลอดแต่ใครคือผู้บงการตัวจริงความจริงยังคงซ่อนอยู่ในเงาเมืองนี้เต็มไปด้วยคำโกหกณัชชาต้องค้นหาคำตอบต่อไปก้าวของเธอหนักแน่ ณแต่ใจสั่นเรื่องราวนี้ยังคงต้องดำเนินต่อความลับใหม่กำลังรอให้เปิดเผย